สวัสดีครับ มาทำโจทย์ข้อนี้กันนะครับ อันเนี้ยถ้าคนไม่เคยทำมาก่อนพอเห็นก็จะตกใจ เพราะว่าโจทย์ยาวมาก แต่ถ้าเคยผ่านหูผ่านตามาแล้วเนี่ย มันจะชิน แล้วพอมาทำอ่ะจะไม่ตกใจจะไม่รนและสามารถทำได้นะครับ อันนี้หลักๆก็คือ ถ้าเราเคยมีประสบการณ์มีทักษะก่อน เราก็จะสามารถทำได้โดยที่ไม่มีปัญหาอะไร ทีนี้มาดูเขาบอกว่าป้ายโฆษณาเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ติดอยู่บนผนังตึกสูง อ่ะนี่คือตึกนะครับ นี่คือตึก ตึกมีหน้าต่างต่างๆนะฮะแล้วไอ้ตรงที่เป็นสีฟ้าน้ำทะเลเนี่ยก็คือป้ายโฆษณานั่นเองเนี่ยป้ายโฆษณา เอ๊ะทำไมป้ายโฆษณามันระบายสีบ่ได้ ก็คือเขาบอกว่า ขอบล่างของป้ายขนานกับพื้นนะวินัยอยู่ตรงนี้ อยู่ห่างจากตึก 60 เมตร อันนี้ก็คือ 60 เมตรที่วินัยยืน 60 เมตร มุมเงยที่จุดกลางของเส้นขอบล่างของป้าย 30 องศา ถ้าทางจะไม่ 30 ละเดี๋ยวขอแก้ป้ายนิดนึง ให้มัน 30 นะครับ ก็คือประมาณนี้อ่ะ ก็คือพอเขามองเนี่ยมันคือ 30 องศานะ 30 องศา และมุมเงยที่จุดกึ่งกลางของเส้นขอบบนก็คือขอบบนก็คือตรงเนี้ยก็คือ 60 องศา 60 องศา จะเขียนยังไงให้ดี ก็อันนี้นะ 60 องศานะ แล้วก็บอกว่าความสูงของป้ายก็คือป้ายอันเนี้ยความสูงเท่ากับเท่าไหร่ h ก็ height นะครับ อ่ะความสูงเท่าไหร่จงบอกข้าพเจ้ามา เราก็อย่าเพิ่งตกใจ มันก็คือ trigonometry ตรีโกณนั่นเองตรีโกณมิตินะครับ ก็เราก็จะทราบว่า ขั้นแรกนะ มุมล่างเนี่ยคือ30องศาใช่ไหมครับ30องศาซึ่งเราทราบว่า ตรงเนี้ยคือ60เมตรเราอยากจะรู้ว่า ความสูงของตรงนี้คิดเรียกว่า h1 ก็แล้วกันเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็จาก ตรีโกณก็คือ นะครับ จากรูป30องศา เราจะต้องคุ้นชินว่า สมมุติเรามีรูปเนี้ยอันนี้คือ1อันนี้คือ2อันนี้คือรูท3นะครับอันนี้ต้องไปทบทวนเอานะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราทำได้ก็คือ h1 ส่วน60เนี่ย ด้านนี้หารด้วยด้านนี้เนี่ย มันจะต้องเป็นสัดส่วนเดียวกับด้านนี้หารด้วยด้านนี้หรือว่า1ส่วนรูท3นั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้น h1 หาได้ไหม h1 ก็คือ60ส่วนรูท3หรือ ทำให้รูปแบบง่ายขึ้นก็คือ20คูณ3ส่วนรูท3ใช่ไหมครับก็จะเท่ากับ20อันนี้ตัดกันเป็นรูท3ก็เป็น20รูท3 h1 คือ20รูท3ทีนี้ก็ต้องมาหา h2 s2 นี่ก็คือ ถ้า h1 เนี่ย อาจารย์จะหมายถึง ตรงนี้นะครับ H1 นี่หมายถึงตรงนี้ ระดับสายตาถึง ด้านล่างของป้ายเนี่ยคือ H1 นะครับ ทีนี้มาหา H2 H2 ก็คือ เท่ากับเท่าไหร่ H2 เนี่ยมันจะเป็นมุมเงยที่ว่า เดี๋ยวเอาให้มัน60หน่อย จะเป็นมุมเงย60องศานะครับ ที่คุณวินัยยืนอยู่แล้วก็มองขึ้นไปที่ขอบบนของป้าย นะครับ60องศานะครับ60องศา ป้ายมันจะประมาณตรงเนี้ย เพราะว่าอย่าลืมว่าข้างล่างมันจะ30องศาใช่ไหมฮะ เราก็ ใช้หลักการเดิมหรือถ้าจะทำให้ง่ายก็คือใช้หลักการว่า ความสูง h2 เนี่ย นะครับ ความสูงเนี่ย มันจะเท่ากับเท่าไหร่ ก็คือ h2 หารด้วย60เมตร h นะครับหารด้วย60เมตรจะเท่ากับ แทน ของ60องศาใช่ไหมครับ แทนของ60องศาเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับรูท3ใช่ไหม ถ้าจำไม่ได้ก็วาดรูปเอาอ่ะ60องศา อันนี้จะเป็น1อันนี้จะเป็น2อันนี้จะเป็นรูท3เพราะฉะนั้นแทนคืออันนี้ก็คือรูท3ส่วน1เท่ากับรูท3นั่นเอง เราก็จะได้ h2 และ h2 ก็เท่ากับ60คูณรูท3นะครับ และ h1 เท่ากับเท่าไหร่ h1 เมื่อกี้นี้เราได้20รูท3นะครับ เพราะฉะนั้น h2 ลบ h1 ก็คือความสูงของป้ายใช่ไหม ก็จะเท่ากับ40รูท3นะครับ เพราะว่าถ้าเรากลับไปดูเนี่ย อันนี้คือ h1 และ h2 นี่ก็คือความ จากระดับสายตามาถึงขอบบนใช่ไหมฮะ h2 เนี่ย เพราะฉะนั้นส่วนต่าง h2 ลบ h1 เนี่ยก็คือ ความสูงของป้ายนั่นเอง ใช่ไหมครับ h2 ก็จะได้40รูท3ซึ่งรูท3เท่ากับเท่าไหร่ก็ต้องทราบอยู่แล้วเนาะ ถ้าอยากจะสอบได้จะต้องทราบ รูท3ก็เท่ากับ 1.732 นั่นเองเพราะฉะนั้น ความสูง ของป้ายเนี่ย ก็เท่ากับ40คูณ 1.732 ก็เท่ากับ เท่าไหร่ 69.28 ใช่ไหมครับ นะครับก็ตอบ 69.28 ครับ เสร็จแล้วครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ครูจะมีแบบฝึกหัดคล้ายๆเนี่ยแต่ว่าตัวเลขจะไม่เหมือนเดิม แล้วก็มุมอะไรก็จะไม่เหมือนเดิมแล้วลองทำ10ข้อดูถ้าทำ10ข้อได้ผ่านฉลุย ข้อสอบก็ไม่ยากเลย นะครับ